สวัสดีพี่น้อง
ยังเสียภาษา
สะเดาภูเม็งเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็สิมา ไม้ขามสองพี่น้องไม้ขามสอง
ข้ามตกตัวที่สามจ้ะ
ไม่ขามสองเสียวตัวนี้
ลองขามลองเบิ่งว่าไม้สิ
เอา
ขามไปนี่เห็นบ่
ขามสองได้บ่พี่น้อง
หนึ่งสองสาม
เออได้คู่
เออ
หนึ่งสองสามตัวนี้บ้างได้ป่ะเนี่ย
เออ
เนี่ย
เออ
แม่ว่าครับ เนี่ย นี่ไหมมาสิบ่ล่ะ
เออ
เอาห้างก็ได้ฮะมันจะไล่ตา
ลองเบิ่ง
เฮ็ดตัวห้างไปถ่ายก็ได้เอาเนี่ย หนึ่งสองสามตัวนี้บ้างได้ป่ะเนี่ย
อืม
เออ
หนึ่งสองสามเอาตัวนี้ขามไว้มันตกตัวนี้ ที่หาได้ป่ะตก
กระโดดตัวพุ่นมากำพี่
บ่ได้ครับ
เออ
ลองคิดบ้างว่าตัวเดียวผมตีห้างไปก็ได้
กะว่าเสมันเข้าคู่บ่ส่วนมันบ่
แม่นครับ สองสามได้คือครับ
เออ
ให้เป็นคู่ก็ถูกเอา
เออเดี๋ยวข่อยสิเฮ็ดให้เบิ่งมันสิตกคู่ดอกแม่
คิดเอา
เอามือออกบ่เนี่ยเอามือออก
ไล่ไปให้ดู
เออเอา
ไหนจ้าจ้า
ลองเบิ่งลองเบิ่ง เอาขามลองเบิ่งด้วยเอาเจ้าเฮ็ดเบิ่งด้วย
นี่ไหม ผมก็หมูลายเลย
หนึ่งสองได้สี่เนาะ
เดี๋ยว
เอาเนี่ย
เอาได้
ได้แล้วแม่
เอา
มันนี่ข่อยสิเฮ็ดจังซี่แล้ว เดี๋ยวหนึ่งสองข่อยมันได้คูณบ่
ไปใส่ไปเลย มันสองอะไรมันสองตัวเลย
มึงเออ นี่เด้มันหนึ่งสองนี่มัน
บ่ได้ นี่แม่ไม่นี่เด้ หนึ่งสองตัวพี่เด้เพราะว่าตัวนี้เป็นสองตัวเลยเนี่ยเป็นคู่เลยหนึ่งสอง
เออ นี่เอาไปอีกมันจะเป็นหนึ่งสอง
อันไปบ่ได้เลยป่ะเนี่ย มัน
เออ
มันนี่เป็นมาบ่ได้
บ่ขำ เพราะขำมันหา ครับผมเอฟ
ให้ข้ามคู่
ให้ครับมันเป็นคู่กัน
ให้มันได้คู่ใหญ่มันได้ขี้
มันได้ครู
หนึ่งสองสามแม่นบ่ครับ
ได้คู่แล้วน่ะ
เออ
ได้คู่
ถอยตัวนี้ขึ้นนะพี่บัดมันจะสิมีคู่นี่นี่นี่ถอยตัวนี้
เอา
เดี๋ยวไป
หนึ่งสองสามห้าขามไปบ่ได้อีก
น้อยนั่นมั้ง
เอาอะไรบ้างเอาคิดบ้างตีห้างไปถ่ายจ้ะ
ให้มันได้คู่ส่วนน่ะปิว
ครับ
บ่จวน
หนึ่งสองสามเนี่ยสามคู่
เดี๋ยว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 โอเคอ่ะวางก่อน
เอาวางปกติวางปกติบ่น่ะ
วางปกติเลี้ยงแถวไว้
เอาเลยบ่น่ะ เอามาขามเลยบ่น่ะมา
เอา
แปดลักเออ
ขามเลย เอายายปิวขามก็ได้
ให้มันได้คู่ส่วน
อันนี้ก็ได้ หนึ่งสองสามเอาตัวนี้ไปบ่ได้ถ้าพลาดไปบ่ได้มันตกตัวนี้
เดี๋ยวคันบ่ได้ก็ไปจะต้องสินะ
บ่ได้โค้งโค้งด้วยกันบ่ได้
ลองเบิ่งพี่น้องเฮ็ดได้บ่ ไม้ขามสองไม้แปดตัวต้องขามให้สอง
เอา
ขามสองนี่
เป็นคู่แล้ว
อืม
ขามสองนี่ขามจักเทียขามจัก
เลี้ยงมาทั้งที่ไปเนี่ย
อันนี้มัน
เทีย
สองไม้
ตกตัวที่สาม ถ้าเป็นคู่ว่าสิตก
เออ
เอา
หนึ่งสองสาม
ครับ
เออ
ตัวนี้ตายได้ไปเลย
เอาตัวนั้นกลับมาใส่บ่นะฮะมันจังได้คู่
หนึ่งสองสามกับตัวนี้พุ่น
แม่นตัว
มันก็เป็นสี่ตัวคันเอาตัวพี่เข้าไปมันเป็นสี่ได้บัดนี้
แม่ง เอาอะไรไปดิเก็บที่ไม่ยากเลยบอกผมครับเอาบ้างหมองก็แปดตัว
เออได้แล้ว
ฮะ
ได้แล้ว
เจ็บที่มันชี้ให้เอา แปดตัวครับเอา ให้ชัดเจนมันตัวเถอะครับ
เนี่ย
เอา หนึ่ง
หนึ่งสองสาม
สองสามครับเอาเจ็บที่
เออ
หายสูง
บัดนี้ก็
ไล่มาถือกัน
หนึ่งสอง แม่นบ่โอ้
เอาจับแม่
สามเด้อตกตัวที่สาม
บ่แม่นบ่แม่นสามสาม หนึ่งสอง สาม
มันบ่ลงตัวแต่แก่เขาก็
มันบ่ลงตัวเด้อล่ะมันบ่ลงตัวเด้อล่ะมันข้ามไปสามพุ่นเด้อน่ะ
เบิ่งเบิ่ง
เดี๋ยว
เมืองเสียเลยป่ะวางไว้
เอ้ย หนึ่งสองสาม
วางไว้เฮ็ดจังซี่ล่ะบ่ลงตัว
เอามันก็ถือซะล่ะ
เออแจ้งแล้วก็ลงตัวได้แล้วจับประตูใส่กัน
เดี๋ยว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 
ลองเบิ่งพี่น้องจักสิเฮ็ดได้บ่เฮ็ดได้เนาะพี่น้องเนาะ
เจ้าจะเฝ้าเจ้าจะเฝ้า
บ่ได้
มันสิอยู่จังสี่แม่นบ่
ถ้าได้บอกพยาเบีย
ในถังเบิ่งในถังดู
เอาตังค์ไหม ที่จะรู้ว่าเขาไป
ในถัง
อิหยัง
ถังฝากกันถังฝากกันนั่นอีก ไม่หยัง
แปด
อ๋อแม่นบ่
ตกตัวที่สามเป็นคู่ปั๊บเขาไปหนึ่งสองสามตั้งไปแปด
คันเจ้าเฮ็ดบ่ได้พื้นสิเฮ็ดได้ซื่อ
เออกูสิว่ามันต้องมีตัวลงล็อก
ตั้งไปแปดตัว
จักตัวจักตัว
ของเจ้า
แปดตัว
แปดตัวบ่เดี๋ยว
แม่นมันต้องมีตัวลงล็อกของเจ้าถ้าเจ้าเฮ็ดได้หมู่เฮ็ดได้ถ้าเจ้า
เอาบัง
เออเอา
เฮ็ดบ่ได้กูสิเฮ็ดบ่ได้
คันเจ้าเฮ็ดบ่ได้เจ้าสิมาบอกเขาอีหยัง
มันเฮ็ดบ่ได้แล้ว
ตีปากไปยังเป็นนั่นแล้ว
เออ
เออ
เดี๋ยวบังไป
เออ
เออ
ห่างนะ
บ่เตะดอก
เอา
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 สัพเพสัต
เอา
เฮ็ดแต่เบิ่งเด้อ
ตา
เออ
เอาหนึ่งสองสามเอาเลยเอา
เฮ็ดแต่เบิ่ง เดี๋ยวให้คิดก่อน มันลงตัวแล้ว
เอาถ้าเจ้าลงตัวได้เอา
เอา
แปดตัวใช่ไหม
เจ้าเฮ็ดได้เออเอาเนี่ย
แนมเลยแนมเลยแปดตัวเอาแนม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 
เจ้าต้องทำได้ถ้าเจ้าออกตัวแบบตัวอย่างคนอื่นเบิ่งอะเจ้าต้องทำได้
เออ เออเจ้าต้องเฮ็ดได้
หนึ่ง สองสาม
อืม
อืม
ถือว่าเป็นคู่กันเลย
เออ
เออถือ
เออเอา
หนึ่งสองสาม
เออ
เออ
ได้
หนึ่งสองสาม
เฮ้ยขามบ่ได้ตอน
ขาแม่หนึ่งสองสาม
เอ้า
หนึ่งสองสามมันก็ตกไปไหม
ที่จริงตอนแรกข่อยขาม
แม่นแต่ว่า
เอาไปมันถือด้วยน่ะมันขามหนึ่งสองสาม
เด้ บ่
เอาอะไรไป
ต้องนับตัว
บ่
ตั้งไหม
นี้พร้อมหนึ่งพร้อมอีกอ่ะ
เออตอนแรก
โอ้
เฮ็ดได้
เจ้าก็บ่ว่าจังได
มันสองตัวอยู่นี่ไหม
หั่นล่ะ
เออ
เอาไล่บางห่างกันได้
บ่เจ้าเฮ็ดจังซี่ข่อย
เออเอา
เอาไหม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 
ก็เฮ็ดได้คือกัน
แม่น
ตอนนั้น
เอา
เอาไหม
ข่อยเฮ็ดจังซี่เจ้าว่า
เบิ่งให้ดีเด้อเบิ่งให้ดีเด้อ
เออเอาเอานะเอานับ
ห้ามข้ามเจ้าว่าจังซี่แม่
เบิ่งให้ดีเบิ่งให้ดี
อันที่จับคู่ห้ามข้ามเจ้าว่าจังซี่บัดนี้เจ้าว่าข้ามมันจับคู่มัน
เออ เอออันที่จับคู่ห้ามข้าม
เอาลองเฮ็ดเบิ่งมา
ก็ได้ เอาเฮ็ดดู
เอาเบิ่ง หนึ่งสองสาม
ตกตัวที่สาม
เออ
เออเนี่ย
เออเอา
เออเอา
เออ แบบนี้ก็
เอา
ถอยหลังตัวนี้ไป
ถอยเออถอยเดี๋ยว
บ่ถอยอยู่บ่เก่าละ
บ่ถอยบ่ถอย บ่ถอย
หนึ่งสองตกตัวที่สาม
หนึ่งสองสาม
สามเออเอา
เออ
ทำเป็นคู่ก็ได้
เออเอาพูดมาให้บัดเนี่ยเอาตัว
เออเอา
เอาไหม
ลิ้มดะลากมาได้บัด
เอาตัวลิ้มผีมา
เอาไหม
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอาตัวลิ้มผีมา
ตัวลิ้ม
หนึ่งสองสาม
สามเออ
เฮ็ดไป
เออ
เออ
โลดบ่ลงหรอก
เออ
ลงเอาบ่ลงตัวซ้ำมัน
ตูดใส่กันกันลง
บ่ได้
บ่ได้บ่ได้บ่ได้เดี๋ยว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 
เออ บ่ได้บ่ได้
มันเฮ็ดไปเรื่อยมันฉลาด
เดี๋ยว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  เดี๋ยว มันต้อง
เอาตั้งไหม
เอา
มันขามครูที่ว่าเขาเอามา
แปดตัวเนาะ
เออแปดตัวแปดตัว
เออเอาเจ้าดู
เออ
แปดตัวตรงเด้อ
เออลองเจ้า
บ่
มัน
ลงดู
ขี้โกงเด้อ
สิขามโตเขาจะเอาช่วงกลางเนี่ยไปก่อนแล้ววันนี้ก็สิขามอีกตัวหนึ่งแม่นบ่
แม่น นับเบิ่งให้ดีได้อบ่เนี่ย
เออเอานะ
เอาเอามาเอานะแปดตัวแล้วเอาเอาเลย
หนึ่ง
นั่นน่ะ
หนึ่ง
เห็นบ่จากนี้บ่
เออเนี่ย
เออเออ
เออ
หนึ่งสองสาม
นับจากไม้ที่สี่เออ
เออ
ถือว่าครับ
บัดนี้เราสิเอาตัวนี้เด็กเต่ง
เออเออ
เอา
ขามมาเลยปุ๊บ
เออ
มาที่ได้บ่เนี่ย
เนี่ยเออเนี่ย
หนึ่งสองสามตรงนี้
เออเอาเอา
เออเอา
เอาวันนี้แล้วนำจากไม้ที่สี่ล่ะ
โอ้ย
อืมบ่แม่เจ้าต้องเอาตัวนี้ขาม
พากัน
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งหนึ่งสองสาม
เจ้าเอามาก่อนแล้วบัดนี้เจ้าจังนับตัว
บ่
แล้วจากไม้ที่สี่ล่ะ
นี้ขาม อืมถึก
พากันลงมุมเนี่ยหนึ่งสองสามถือว่า
เอ อเอาล่ะ
สองตัวป่ะเนี่ย
เออสองตัว
กลับมาทางนี้ก่อนนะ
เจ้าเอาตัวนี้ได้ตีขามจังซี่
บ่ หนึ่ง เดี๋ยว หนึ่งโอ้ได้วะ หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามเดี๋ยวหนึ่งสองสามโอ้โห
ยังมันจังสิได้
เดี๋ยวผมทั้งพญาสูนลงสุดเดี๋ยว
ถึงผู้เฮ็ดจักสิได้บ่ได้
จะวางยาสูบก่อน
เอาเว้ยเอาเดี๋ยวหาตุ้มถ่ายต้องนับเอาของมันน้ำหนึ่งสองก็สิว่าสั่นแม่
หนึ่ง เดี๋ยวเดี๋ยว